มาค่ะ เมนูแรกเช้าวันนี้ ผัดพริกแกงปลาทับทิมนะคะ ผัดพริกแกงปลาทับทิม เราใช้พริกแกงหยาบนะคะอันนี้ พริกแกงหยาบก็จะอร่อยได้รสชาติ ถ้าละเอียดเกินไปมันก็จะไม่มีแบบ เป็นเนื้อพริกให้เราแบบสัมผัส อันนี้เป็นพริกแกงหยาบนะคะ ผัดพริกแกงปลาทับทิม ตอนนี้ เรารอให้ มะเขือมันนิ่ม แล้วก็ให้น้ำมัน แห้งหน่อยนะคะ อร่อยค่ะ เนื้อปลาทับทิมจะหวานมาก เมนูนี้ ที่บ้านชอบมากค่ะ ร้อนมาก เดือดปุดปุดปุดเลย